สวัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผ่านช่องทาง YouTube หนึ่งเจริญซาวด์ทุกท่านนะครับ คลิปประจำวันที่นะครับ ก็ สิบหก นะครับ เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เช้าๆนะครับ ก็วันนี้นะครับ วันครูแห่งชาตินะครับ ท่านไหนนะครับครูบาอาจารย์นะครับ เอ่อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ท่านไหนที่ชมคลิปทางช่อง YouTube อยู่นะครับ แล้วก็ <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับ <coughs> วันนี้มีสินค้านะครับ เป็นงานช่างมาให้พี่น้องอีกแล้วนะครับ ถูกๆ รีบๆเลยนะครับ ก็ไปดูในส่วนของ driver พร้อมปากนะครับ driver พร้อมปากเป็นรุ่นนะครับ เอ็ม เอส เอ็ม เอส อ่า ที ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับ แปดสิบ วัตต์ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไว้ขาดยกคู่นะครับ ไว้ขาดยกคู่นะครับ ปากก็มีชำรุดบ้างนะครับ ขนาดนะครับก็อยู่ที่ สิบ นิ้วครึ่งนะครับ คูณ สี่ นิ้วครึ่งนะครับ คู่นี้ สามร้อย บาทพอนะครับ คู่นี้ สามร้อย บาทพอนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น driver นะครับ driver พร้อมปากของ เอ็น ที เอส นะครับ เป็นรุ่น พี เอช สามสี่ศูนย์ นะครับ ที่ สี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ วัตต์เต็ม ตัวนี้ใช้ได้นะครับ ยกคู่นะครับ ไว้ไม่ขาดเสียงดีนะครับ ปากขนาดนะครับ เจ็ด นิ้วประมาณนะครับ เกือบ แปด นิ้วนะครับ คูณ หก นิ้วนะครับ สองตัวนะครับ ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัว ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
ก็ได้นะ เดี๋ยวพาแบบ
ต่อไปเป็นดอก สิบแปด นิ้วนะครับ รุ่นโอบอ้อมนะครับ สี่แปดศูนย์เจ็ด นะครับ ตัวนี้ ดอกเดิมไม่เคยซ่อมนะครับ ในส่วนของ ตะกั่วตะกั่วนะตะกั่วบัดกรีนะครับ ยังไม่ผ่านนะครับ ไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ตัวในส่วนของ การเชื่อมตะกั่วบัดกรีนะครับ ไว้เดิมๆนะครับผม มีสองดอกนะครับ ไว้สี่ที่ หนึ่งพันวัตต์นะครับ ดอกเดิมๆสวยๆเลยนะครับผม ดอกละนะครับ ดอกละนะครับ เก้าร้อย แปดสิบบาทนะครับผม เก้าร้อยแปดสิบบาทนะครับ ราคารับเองนะครับผม ก็ในส่วนของ มิกนะครับ Actor ตัวนี้ออกทุกช่องนะครับ แต่ว่าสไลด์ฝืดหมดเลยนะครับ ออกนี่คือออก ค่อยๆนะครับ เสียงค่อยๆ เป็น Actor นะครับ หก Channel นะครับ ตัวนี้ ตีเป็นงานช่างไปแล้วกันนะครับผม ถ้าไหนจะไปซ่อม ก็ ค่าซ่อมก็คงไม่ไม่ไม่กี่บาทนะครับ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทพอนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม ก็ ในส่วนของงานช่างอีกหนึ่งคู่นะครับ ปีนะครับ Modify นะครับ แล้วก็ อี คิว Royen นะครับ อี คิว Royen นี่เสียบไฟเข้าปกตินะครับ ผมก็ไม่ได้ทดลองนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ ขอตีเป็นงานช่างไปแล้วกัน ตัวนี้สไลด์ตัวนี้ฝืดนะครับ ฝืดนะครับ แล้วก็ ในส่วนของปีนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเสียงกรีดเสียงฮัม เสียงกรีดเสียงฮัมก็ต้องไปเช็คเอานะครับ คู่นี้เอาแค่ห้าร้อยพอนะครับ ยังไม่รวมส่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของสายสัญญาณนะครับ ตัวนี้เป็น แจ็คโฟนออก เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้นะครับ ออกแจ็คโฟนนะครับ เป็นสายมือหนึ่ง ครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ สินค้ามือหนึ่งนะครับ สองร้อยยี่สิบบาทนี่ อ่ะแบ่งปันให้กับพี่น้องไปนะครับ เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบพอนะครับ เส้นนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพอ แล้วก็สายวายนะครับ สายวายมีเยอะเลยนะครับ จะเป็นรุ่น อ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ตัวผู้ ออกไปที่แจ็ค อ่า ออกไปที่ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียนะครับ ครับ ความยาวก็น่าจะสองเมตรได้ มีหลายเส้นนะครับ แล้วก็หรือจะเป็นในส่วนของ อ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวผู้นะครับ อ่า โทษทีนะครับ อ่า เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวเมียนะครับ ออกไปที่ แจ็คโฟน ประมาณนี้นะครับผม สอง เข้า เข้าหนึ่งออกสอง ก็มีหลายแบบหลายขนาดนะครับ สนใจนะครับ ทักมาได้นะครับ เส้นละห้าสิบบาทก็พอนะครับ หรือจะเป็นสายตัวนี้เป็นสายสายคอนะครับ สายคอ สายคอนะครับ ตัวนี้เข้านะครับ เป็นของ Dynacom นะครับ สายดีๆเลยนะครับผม Dynacom ตัวนี้เข้าเข้าสี่นะครับผม เข้าสี่ เข้าสี่ ออก ออกแปด ออกแปดนะครับ ตัวนี้เส้นละ อ่า มือหนึ่งก็แพงนะครับตัวนี้ อ่า เอาแค่ ราคาแบ่งปันนะครับ เอาแค่สี่ร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับผม ก็จะมีในส่วนของ ตัวนี้เป็นสายเสียบเข้าโทรศัพท์นะครับ อ่า อาร์ ซี เอ นะครับ น่าจะสิบกว่าเมตร ยี่สิบ ได้นะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ได้วัดเหมือนกันนะครับ อ่า แจ็คโฟนนะครับ ออกไปที่โทรศัพท์ นะครับ เข้ามิกออกที่โทรศัพท์นะครับ ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็พอนะครับผม แถมอันนี้ไปด้วยนะครับ เป็นสาย น่าจะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ยาวๆประมาณนี้เลยนะครับ น่าจะประมาณนี้อ่ะตัวนี้ด้วยนะครับผม ขออนุญาตขายฝานะครับ ตัวนี้เป็นฝานะครับ ของ Compact นะครับ Compact Compact นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวไม่มีนะครับ มีแค่ฝา เดี๋ยววัดให้นะครับว่า ขนาดเท่าไหร่นะครับ น่าจะเท่าหมดกันหมดนะครับ ถ้าเป็นแหลก Compact ของพวก เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาด ขอบนอกนะครับ จะอยู่ที่ ดูเป็นนิ้วไปเลยนะครับ ดูเป็นเซนไปเลยดีกว่า ดีกว่านะครับ ง่ายดี ก็คือ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด นะครับ จุดห้านะครับ ความยาวนะครับ ความกว้าง ขอบนอกนะครับ วัดตั้งแต่ขอบนอกนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง จุดห้า ประมาณนี้นะครับผม ฝาหน้าฝาหลังประมาณนี้ ฝาหน้าฝาหลังนะครับ ท่านไหนยังหาฝาอยู่นะครับ มีแหลกไม่มีฝาก็ สามร้อยบาทพอนะครับผม สามร้อยบาท สินค้าในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม เป็นช่วงเอาสินค้านะครับ งานช่างมาฝากพี่น้องนะครับผม ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ